สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เป็นตอนที่สองของการเดินทางท่องเที่ยวจาก Åndalsnes จะไป Ålesund ค่ะ หลังจากที่เราได้จอดที่จุดพักชมวิวของนักท่องเที่ยวไปแล้วนะคะ ก็เริ่มเดินทางต่อ เส้นทางตอนนี้ก็ยังอยู่เป็นเขาอยู่ค่ะ มันก็จะเป็นแบบเนี้ย เขาเขาแล้วก็เขา มีคนเดินผ่านไปผ่านมาด้วย ก็เป็นนักท่องเที่ยวค่ะ เขาจอดรถแต่เขาก็เดินชมนั่นชมนี่ สังเกตว่าทางภาครัฐเนี่ย จะทำเป็น เป็นที่ให้สามารถจอดรถได้ เป็นระยะระยะอะค่ะ ตอนนี้เราก็จอดรถเหมือนกัน เพื่อที่จะชมธรรมชาติ บอกได้เลยว่าอากาศสดชื่นมาก แทบจะไม่มีควันพิษมลพิษเลย แล้วธรรมชาติเนี่ย สะอาด น้ำก็ใสมาก คือถ้าตั้งแต่เราเดินทางมาเนี่ย หรือไม่ว่าจะเป็นไปที่ไหนของนอร์เวย์ สิ่งที่ไม่แทบจะไม่เคยเห็นเลย หรือว่าน้อยมาก ก็คือขยะตามริมทาง คือไม่เห็นเลย นานๆจะเห็นสักทีเป็นกระดาษหรือถุงพลาสติก คือคนจะมีวินัย ไม่ทิ้งเรี่ยราด ต้องทิ้งในถังขยะเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่เห็นขยะ มีแต่ต้นไม้ดอกไม้น้ำ แล้วก็ธรรมชาติ ถนนเขาก็ดีนะ ถือว่าดี ไม่แบบว่าต้องซ่อมเป็นหลุมเป็น ไม่มีแบบรอยปะเป็นหลุมเป็นบ่อ คือรถสามารถขับได้สบายๆอะค่ะ หิมะก็ มีอยู่ตลอดทางค่ะ จะละลายก็ไม่ละลายให้หมดเนาะ เหลืออีกนิดเดียวเอง เรียกว่าเป็นหิมะเก่า หิมะเก่า หิมะแก่ ถ้าไปจับดูมันจะไม่นุ่มแล้วนะ มันจะเหมือนแบบแข็งๆ ก็คือ ข้างล่างมันจะเป็น เป็นก้อนน้ำแข็ง ถ้าหกล้มลื่นก็ หัวแตกได้ มันก็เป็นบริเวณเขาอยู่นะคะ ประเทศนอร์เวย์เนี่ย น้ำเยอะ ไม่ขาดแคลนน้ำ แล้วเวลาน้ำ ที่เราใช้ตามบ้าน สามารถที่จะเปิด ก๊อกน้ำ แล้วก็ดื่มได้เลย คือไม่ต้องไปซื้อน้ำดื่มแยกต่างหาก ก็คือน้ำในบ้านนะคะ สามารถดื่มได้ แล้วถ้าเปิดไปอีกด้านหนึ่ง มันจะมีด้านซ้ายด้านขวาใช่ไหม บางที่ก็จะเปิดไป ด้าน ซ้ายก็จะเป็น ร้อน ด้านขวาก็จะเย็น หรือบางบ้านอาจจะเปิดขึ้นเปิดลงนะคะ แต่น้ำร้อนเนี่ย ดื่มไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีสารบางอย่าง อาจจะทำให้เราปวดท้อง แล้วก็ท้องเสียได้ เอาไว้สำหรับใช้อาบน้ำ ซักผ้าล้างจานนะคะ ถ้าน้ำ น้ำร้อนหรือน้ำอุ่น ก็จะมีจุดให้เราจอดชมวิวเป็น ระยะระยะ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นแหละค่ะที่เดินทางนะคะ ข้างๆก็จะมีแกะด้วยนะคะน่ะ นี่ก็น้องแกะ คนนอร์เวย์เนี่ยจะเลี้ยงแกะ แล้วเขาก็จะปล่อยตอนช่วงหน้าร้อน เขาไปตามกลับมาช่วงหน้าหนาว เอาตามกลับมายังไง เขาจะมีชิปนะคะ เอาฝังไว้ แล้วแกะก็ไม่หายนะ แล้วก็ดูสิเดินกันตามถนนแบบนี้ รถก็ต้องจอดให้แกะเดิน คือไม่ใช่ว่าจะไปบีบแตรได้ได้นะคะ คือต้อง ต้องให้เกียรติแกะนิดนึงอะค่ะ เดินกันเป็นแบบว่า เข้าแถว จะเป็นเหมือนบ้านพักตากอากาศก็มีค่ะ เป็นระยะระยะ นี่ก็เป็นจุดจอดจุดพัก ดูไปเรื่อยๆ แต่ขับไม่เร็วมากนะ เห็นอีกแล้วที่เป็นสายๆก็มาเหมือนตลอดทางนะคะ ตลอดทางเลยคือน้ำตก น้ำที่มาจากหิมะที่ละลายแล้ว คิดว่าอีกนิดนึงก็ใกล้จะถึง Ålesund แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพักที่นี่อยู่อีก สองวัน พักแบบโรงแรมเลยนะ กินอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์ โอ้โห หิวแล้วค่ะ อ๋อ พูดต่อเรื่องน้ำ น้ำที่ที่นี่นะ ไม่ถือว่าแพงมาก เดือนหนึ่งนะจ่าย ค่าน้ำรวมค่าไฟอะ ประมาณไม่ถึงห้าร้อยอะ คือบ้านใครใช้เท่าไหร่ เจ๊ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าที่บ้านเจ๊เนี่ยใช้ประมาณแค่เนี้ย ก็อยู่กันเป็นครอบครัวนะคะ ทั้งอาบน้ำ ซักผ้าล้างจาน น้ำดื่ม คือทุกอย่าง รดน้ำต้นไม้ด้วย ก็ประมาณเนี้ย จริงๆมันน่าจะถูกกว่านี้ด้วยเนาะ เพราะว่าที่ไหนก็มีน้ำอ่ะ เรียนภาษานอร์เวย์ต่อเลยค่ะ
Det er fint vær i dag. Det er fint vær i dag. Det er fint vær i dag.
วันนี้อากาศดี
Himmelen er blå. Himmelen er blå. Himmelen er blå.
ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า
Ingen store trær her. Ingen store trær her. Ingen store trær her.
ที่นี่ไม่มีต้นไม้ใหญ่
Noen sover her. Noen sover her. Noen sover her.
บางคนนอนที่นี่
Mange sauer hviler seg. Mange sauer hviler seg. Mange sauer hviler seg.
แกะจำนวนมากพักผ่อนอยู่
Sauene går på veien. Sauene går på veien. Sauene går på veien.
พวกแกะเดินไปตามถนน
Kanskje blir de påkjørt. Kanskje blir de påkjørt. Kanskje blir de påkjørt.
บางทีพวกมันอาจจะโดนรถชน
Jeg er bilsyk. Jeg er bilsyk. Jeg er bilsyk.
ฉันเมารถ
Jeg trenger medisin. Jeg trenger medisin. Jeg trenger medisin.
ฉันต้องการยา
Likevel liker jeg å reise. Likevel liker jeg å reise. Likevel liker jeg å reise.
แต่ถึงอย่างไรฉันก็ยังชอบที่จะท่องเที่ยว